อะไรกันนะ จากมันฝรั่งทอด หนูชอบกินมากๆหวังว่าทุกคนจะทำได้ โอ้สบายมาก แต่ก่อนอื่นฉันต้องการวอร์มร่างกายสักหน่อย จริงด้วยย่าก็เหมือนกัน โอ้ยอายุขนาดย่าไม่ควรทำท่าบิดคอเลย ทำไมต้องอุ่นเครื่องกันขนาดนั้น มันก็แค่มันฝรั่งทอดต้องทำทำไมในเมื่อมีพริงเกิลส์และมันก็อร่อยมากๆด้วย อร่อยจัง น่าเบื่อจริงๆ เอาล่ะมาเริ่มจากการหั่นมันฝรั่งกันก่อน และฉันมีอุปกรณ์พิเศษสำหรับสิ่งนี้ด้วย ต่อไปก็ต้องหั่นชีส ฉันตัดสินใจแล้วจะไม่ทำมันฝรั่งทอดธรรมดาต้องทำมันฝรั่งทอดที่เหมือนจากร้านอาหาร ต้องหั่นชีสเป็นชิ้นๆเท่าๆกัน จากนั้นก็เจาะไม่ลึกในทุกๆชิ้น ต้องเสียบมันฝรั่งลงไปในรูนั่นเอง ดูเหมือนว่าเชฟกำลังทำอะไรที่ไม่ธรรมดาเลย ใช่แล้วย่าทำมันฝรั่งทอดไม่ธรรมดาเหมือนกัน มันฝรั่งทอดของย่าจะเป็นผลไม้แทน เพื่อที่จะทำมันย่าแค่ต้องหั่นผลไม้ต่างๆเป็นชิ้นเท่าๆกัน และจากนั้นก็เอาไปตากไว้ให้แห้ง เล็กน้อยเท่านั้น ย่าจะใช้ที่หนีบผ้าธรรมดาแบบนี้ช่วย โอ้ ดูเหมือนฉันจะเพลินไปหน่อยอะกินหมดเลย แต่ว่าไม่เป็นไร ฉันมาเริ่มทำมันฝรั่งกัน เอามันฝรั่งออกมาแล้วก็หั่น และจากนั้นก็เอาไปทอดใช่แล้วน้ำมันอยู่นี่ ใส่น้ำมันไปเยอะๆ และจากนั้นใส่มันฝรั่งลงไปทั้งหมด โอ๊ยน้ำมันกระเด็นนะ เจ็บจังเลยใช่ด้วยเพราะอย่างนี้ไงต้องปิดฝาไว้นะอย่าใส่น้ำมันมากเกินไป เอาล่ะ ดูเหมือนว่าผลไม้ของย่าจะได้ที่แล้ว และชิปที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ เชฟชอบไหมล่ะ ไม่เห็นน่าอร่อยเลย รู้อะไรไหมมันฝรั่งทอดของฉันต้องออกมาเลิศกว่าด้วยเครื่องเทศเล็กน้อย ใช่แล้ว โอ้มันเผ็ดมากๆเลย ชีโตสมันเผ็ดไปหน่อยแต่ว่าต้องเอามาบดกัน มันจะกลายเป็นเครื่องปรุง ด้วยสุดยอดเครื่องปั่นอันนี้ปั่นให้ละเอียด กลิ่นหอมยั่วยวน จากนั้นก็เอามันฝรั่งไปจุ่มในไข่ ต่อไปเอาไปจุ่มในผงชีโตส ตอนนี้ก็เหลือแค่ทอดเท่านั้น ดูสิความสวยงามของฉัน มาเสิร์ฟแบบร้อนๆและน่ากิน โอ้มันดูเหมือนเนื้อทอดมากกว่า นี่ต่างหากของย่าอ๋อควันขโมงมาจากไหนกันขอโทษค่ะ อะไรกันเนี่ยมันฝรั่งทอดของฉันไม่ใช่อีกแล้วมันเป็นถ่านไม่ไหม้ เซ็งจังเลย ไม่ต้องห่วงจ้าครั้งหน้าอาจจะโชคดีก็ได้นะ เอาละเอาละ โอ๊ยหนูจะไม่ลองมันฝรั่งทอดสีดำไม่เกมแบบนี้เด็ดขาดมันดูน่ากลัวมากไม่เอาแต่ว่าหนูอยากลองก้อนสีแดงนี้มากกว่ามันเหมือนเนื้อทอดเลยมันคืออะไรนะ หรือว่ามันฝรั่งเหรอเป็นครั้งแรกที่เห็นแบบนี้นะ มาลองกัน อร่อยจังเลย โอ๊ยไม่นะมันเผ็ดจังเลยอะ โอ้ไม่เอาแล้วหนูไม่ชอบกินเผ็ด ความหวังสุดท้ายคือผลไม้กรอบๆของคุณย่า แล้วมันก็ดูน่าอร่อยมากด้วย มาลองกัน ไม่อยากจะเชื่อเลยมันอร่อยจริงๆหนูชอบนะคุณย่ายินดีด้วยค่ะชนะแล้ว โอ้โอเย่โอเย่โอ้ยกระดูกของย่าไม่น่าขยับเร็วเลย ครั้งนี้หนูอยากกินเค้ก งานนี้น่าสนใจจะทำแบบไหนดีนะ ฉันจำได้ว่าฉันเคยเล่นบาสเกตบอลบ่อยๆและในเกมนี้ฉันก็เก่งที่สุดเลย สาวๆตามกรี๊ดฉันตึม จนกระทั่งวันหนึ่งฉันได้ทำอะไรโง่ๆลงไป ฉันกำลังจะโยนลูกบอลเข้าห่วง แต่ฉันก็ล้มลงและจากนั้นก็น่าอายมาก และจากนั้นลูกบอลก็จะหล่นใส่หัวฉัน น่าอายที่สุดเลย ตอนนี้ต้องปาดน้ำตาแล้ว ต้องกำจัดความฝังใจครั้งนี้ให้ได้ เพราะงั้นจะทำเค้กเป็นรูปลูกบาส ส่วนย่าจะทำเค้กน่ารักน่ารักสำหรับเด็กผู้หญิง ย่าจะทาแยมให้ทั่วในทุกๆชั้นของเค้ก แน่นอนถ้าย่าเปิดมันได้นะ บางคนก็สูญเสียพละกำลังเมื่อแก่ตัวลง อะไรนะไม่มีทาง ย่ารู้แล้วว่าต้องทำยังไง ด้วยเทปแบบนี้มันช่วยย่าได้แน่นอน โอ้โหฉันไม่ควรหัวเราะให้คุณย่าเลย ใช่แล้วล่ะ เอาล่ะ แยมที่เค้กชั้นแรก อย่าคิดว่าเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมากๆรับรองว่าอร่อยแน่นอน โคลอี้ทำไมเธอไม่ทำเค้กล่ะ จะเริ่มแล้วค่ะ ฉันจะเริ่มจากทำเค้กด้วยไมน์คราฟ ต้องตัดเป็นทรงกลมๆแต่ก็นะ ไม่มีอะไรเป็นวงกลมในไมน์คราฟอยู่แล้ว ส่วนคนอื่นทำทรงกลมไปเถอะโอ๊ย ระวังด้วยจ้ะ ส่วนย่ากำลังทำบลูเบอร์รี่ให้เต็ม และจากนั้นก็จะโรยด้วยน้ำตาล ส่วนฉันต้องทาสีเค้กให้ทั่ว และจากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบเนียน หยิบเครื่องมือขึ้นมาแล้วก็มาลงมือกันเลย ต่อไปก็เอาฟองดองมาทำลายของลูกบาส มันทำให้เค้กออกมาเหมือนลูกบาสจริงๆใส่ตัวอักษรด้วยคือสิ่งที่เขียนไว้บนลูกบาสไงล่ะ เออใช่เจ๋งมากเลย ส่วนฉันต้องการหมากฝรั่ง เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ3สี สีแดง สีขาว และก็สีดำ ฉันเอามาแปะที่เค้กของฉันนั่นไงล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องลองก่อน อร่อยจัง ต่อไปเอาแปะที่เค้กกันเลย ฉันทำอะไรใช่ไหม มันก็คือลูกระเบิดสี่เหลี่ยมเหมือนใน Minecraft ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งสุดๆ ใช่แล้วเจ๋งมากเลย แต่ว่ายังขาดไส้ระเบิดอยู่ เอาล่ะเลนซี่ได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้ว เค้กทุกก้อนน่ากินมากเลย งั้นมาเริ่มจากเค้กไดนาไมต์กันก่อนดีกว่า เป็นไอเดียที่ไม่เหมือนใครเลย แถมมันยังอร่อยเกินบรรยาย ต่อไปหนูจะลองเค้กจากคุณย่า คุณย่าทำออกมาน่ารักเสมอเลยอะ ผลเบอร์รี่ก็อร่อย แล้วตัวเค้กล่ะ ใช่แล้วเค้กก้อนนี้อร่อยเหลือเชื่อ ต้องอย่างนี้สิ เค้กจากเชฟเคนนี่ เป็นไอเดียการทำเค้กที่เป็นลูกบาสที่สุดยอดเหมือนกัน ข้างในก็สวยด้วย และรสชาติก็ดีสุดๆ เชฟเกิดอัจฉริยะยินดีด้วยค่ะชนะ โอ้ใช่เท่านี้ฉันก็รักษาความหลังฝังใจสำเร็จแล้ว ครั้งนี้หนูอยากได้อะไรที่จริงจังกว่าเดิม มันก็คือพาสต้าทำให้หนูกินหน่อยนะคะ
Okay.
พาสต้างั้นเหรอย่าทำได้อยู่แล้ว โอ้ แล้วย่ายังมีไอเดียดีๆสำหรับการเสิร์ฟด้วย ก่อนอื่นเราต้องต้มเส้นสปาเกตตี้กันก่อน และจากนั้น เอาหอมแดงมาและหั่นเป็นชิ้นบางๆ ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ โอ้แย่จังเลย ตอนนี้ย่าอยากร้องไห้ แต่ว่าเราไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนั้นแล้ว ใส่หัวหอมลงไปในเส้นสปาเกตตี้ เพื่อให้ได้สีที่เราต้องการ สำเร็จ เวลาสำคัญที่สุดได้เวลาแสดงแล้วว่าย่าจะเสิร์ฟสปาเกตตี้นี่ได้ยังไง เอาเข็มถักไหมพรมมาแล้วก็มาพันเส้นแบบนี้เลย มันจะเป็นลูกบอลที่อร่อยมาก เฮ้อคิดได้ยังไง คุณย่าใช้เส้นสปาเกตตี้สำเร็จรูปได้ยังไงเนี่ย ส่วนฉันทำเส้นด้วยตัวเอง แล้วไม่ทำแบบนั้นกันหรอก เพราะเราคือมืออาชีพ ต่อไปก็มาต้มเส้นสปาเกตตี้กันได้ ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็รอนิดหน่อย โอ้ทุกอย่างน่าเบื่อมากเลย มีอะไรมั่งนะ ไม่นี่ก็ไม่ใช่ ต้องแบบนี้สิน่าสนใจ โอ้ของที่ฉันสั่งมาส่งแล้ว ฉันคิดว่ามันดูน่ารักมากแล้วก็เจ๋งด้วย และข้อดีอีกอย่างก็คือมันมีสูตรเขียนไว้ข้างกล่องหมดแล้ว ฉันก็แค่ต้องทำตามขั้นตอนทุกอย่างให้เป๊ะเท่านั้น และมันจะมาเป็นสิ่งที่ฉันต้องการแน่นอน ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน พอได้ที่แล้วก็ใส่ไปในถุงเล็กๆพลาสติกแบบนี้ โอ้โห มันได้ผลจริงๆด้วย มันอร่อยมากๆพอลองชิม จากนั้นไปขั้นตอนต่อไปกันเลย ตอนนี้เราจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ฉันทำไข่ที่เล็กที่สุดในโลก ตอนนี้ก็ปั้นให้เป็นกลมๆ และจากนั้นก็บีบออกมานิดหน่อย แล้วก็มาใส่ในแม่พิมพ์ จากนั้นเพิ่มสีเหลืองให้เป็นเหมือนไส้ไข่ ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหน ออกมาเจ๋งมากๆด้วย มันเป็นบะหมี่ที่น่ารักที่สุดในโลกเลย คุณย่า เฮ้ยคุณย่าตื่นสิคะ อย่านอน โอ้จริงด้วยขอบคุณจ้าที่ปลุกย่า เส้นไหมพรมของย่าพร้อมแล้ว จากนั้นก็มาวางในจาน และก็วางตะเกียบลงไปด้วย สามารถเสิร์ฟได้ เชฟคิดว่าอย่างไงล่ะจ๊ะ ก็งั้นแหละ ส่วนฉันจะทำพาสต้ากับอาหารทะเล แถมยังมีพาเมซานด้วย มันคือวัตถุดิบชั้นเลิศทั้งนั้น แน่ใจว่าลินซี่ต้องชอบแน่ๆเอาล่ะได้เวลาหาคำตอบกันแล้วว่าเธอจะชอบของฉันไหม กินให้อร่อยนะ โอ้โหจริงๆเลยเชฟ กินให้อร่อยจ้าที่รัก อ๋อ น่าสนใจจัง แต่ก่อนอื่นหนูอยากลองพาสต้าจากเชฟเคนนี่ หนูชอบกินกุ้งมากๆเลย ใช่แล้ว มันอร่อยสุดๆ ต่อไปหนูอยากลองจากลูกบอลของคุณย่า มันเป็นไอเดียที่น่ารักจังเลยอะหนูชอบ แต่ว่ากลิ่นแปลกๆและรสชาติก็ไม่ได้เลยหัวหอมมากเกินไปอะเหลือแค่บะหมี่สุดน่ารักจากโคลอี้ มันต้องเจ๋งแน่ๆ น่ารักจังเลย หนูอยากลองชิมดู เอาล่ะมาลองกัน โอ้โห อร่อยจังเลยเนี่ยชอบมากๆเอาล่ะโคลอี้ยินดีด้วยพี่ชนะแล้ว โอ้เย่ฉันตั้งใจมากๆเลย หลานเก่งจังเลยจ้ะ โอ้ว้าวระเบิดเป็นช็อกโกแลตเจ๋งไปเลย โอ้ว้าว งั้นเธอเป็นคนแรกนะ ฉันเห็นด้วย โอ้ว้าวลูกแมวน่ารักจังเลย
Wow.
มานี่มาเจ้าตัวน้อย ใช่แล้วมันทำมาจากช็อกโกแลตโชคดีจังเลย เดี๋ยวก่อนนะแล้วเธอได้อะไรอะ มันมาดูกัน โอ้น่ารักจังเลยมันคือลูกแมวของจริงวิเศษมาก เด็กดี ฉันรักแกแล้วนะเนี่ย เธอโชคดีจัง ขอฉันจับหน่อยนะเอามือออกไปเลยนะลูกแมวของฉัน อย่ายุ่งโอ้อะไรกันอย่าขี้งกเอ้ย แต่ว่าฉันไม่ลูกแมวเป็นช็อกโกแลตนะ เธอกำลังทำอะไรนะ อย่ากินต่อหน้าลูกน้อยของฉันนะไม่ นี่มันโหดร้ายสุดๆอย่ามองนะ โอ้มันนี่แหละฉันจะกินแก อร่อยมากๆ เฮ้ยเจ้าหนูแกจะไปไหน ช่วยด้วย โอ้ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว แม่จ๋าอุ๊ย ต้องอย่างนี้สิลูกแมวช็อกโกแลตเป็นของฉันแล้ว ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย คำสุดท้าย ย้ำ เป็นยังไงบ้างเด็กดี ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่กินแกแล้ว นั่นมันแมวจริงๆใช่ไหม ฉันไม่เคยคิดเลยมันจะทำแบบนั้นได้ อย่าเข้าใกล้ฉันนะ ว้าวนี่มันมือไอรอนแมน สุดยอด มือเท่ามือฉันเลย นี่บริตนี่ดูสิ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้บูม โอ้โหทรงพลังมากเธอชอบมันไหม เอ้ยไม่ใช่ที่หน้าฉัน ช่วยด้วยแล้วมันอยู่ยังไงอะ โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ใช่ โอ้งั้นมาของฉันคือช็อกโกแลตใช่ไหม ใช่แล้วเจ๋ง ฉันได้มือไอรอนแมนทำมาจากช็อกโกแลต วิเศษ โอ้โหแถมยังมีลูกกวาดอีกด้วยตรงนี้ เจ๋ง อันหนึ่งแล้วก็อันที่สอง ระวังให้ดีข้างหน้าของเธอคือไอรอนเลดี้ฉันไม่เคยล้อเล่นนะเจ๋งเอาล่ะได้เวลาถอดมือไอรอนแมนแล้ว โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห พระเจ้า ฉันขึ้นมาสูงจังเลย ที่นี่มีแค่ฉันและเธอที่รัก โอ้พระเจ้า ใครก็ได้ช่วยฉันที ไอ้มืองอกไปนะ คนเหล็กประหลาด นี่มันสุดยอดมาก10 เต็ม 10อะไร ลงจอดแล้ว สวัสดีอลิส เธอโอเคไหม มือนี่มันคือคำสาปชัดๆ ฉันรอไม่ไหวแล้วมาเปิดกันเถอะ นี่มันคือไดร์เป่าผมเหรอ แล้วมันทำงานไหมอะ น่าสงสัยจัง แต่ว่าฉันได้กลิ่นช็อกโกแลต ใช่ ฉันพูดถูก ฉันได้ช็อกโกแลตแสนอร่อย โอ้โห เจ๋งไปเลย แล้วฉันได้อะไร ช็อกโกแลตเหรอไม่ใช่อ่ะ ดูเหมือนไดร์เป่าผมธรรมดา โอ้ลมแรงแล้วก็เย็นมากเลย ต้องรีบปิดมันเดี๋ยวนี้ ใช่ ดีกว่าถ้าเราไม่ใช้ไดร์เป่าผมเครื่องนี้นั่นมันตลกมากอะเธอจะได้เห็นผมตัวเองนะ เธอไม่ควรหัวเราะเพื่อนแบบนั้น เธอยังจะมีความสุขอยู่ไหมถ้าเจอโหมดร้อน เป็นไงล่ะคอยดู ไม่นะช็อกโกแลตของฉัน มันละลายติดแก้มเลยบริตนี่หยุดนะปิดมันเดี๋ยวนี้ ก็ได้ปิดก็ปิด แต่ว่าเธอตลกมากอะ โอ้ไม่นะสกปรกหมดเลยอะ สมน้ำหน้า เอามานี่ ฉันต้องการโหมดเย็น โอ้เย็นสบายดีจัง เดี๋ยวช็อกโกแลตจะแข็งตัวและกลายเป็นขนมแสนอร่อยชิ้นใหม่ โอ้คิดได้ไงอะ ดูนี่สิ เธอชอบไอศครีมช็อกโกแลตของฉันไหม นี่มันไม่ยุติธรรมเลย จากไดร์เป่าผมไม่มีประโยชน์เนี่ยนะ โอ้ว้าวเธอคิดมีอะไรอลิสเธอดูก่อนสิ ข้าวโพดเน่างั้นเหรอ โอ้ไม่ มันคือช็อกโกแลต วิเศษมากอลิสกินได้น่าอร่อยจัง ฉันก็อยากกินเหมือนกัน แล้วฉันได้อะไรมาดูกัน มันคือข้าวโพดธรรมดา ก็ไม่เลว มาลองกัน จะให้บอกว่าอร่อยก็ไม่ได้อะ แต่จะทำยังไงดีนะ ไอเดีย ฉันจะเอาข้าวโพดไปเข้าไมโครเวฟ มันจะกลายเป็นป๊อปคอร์น เปิดเครื่อง แล้วก็รอ โอ้โห นี่มันระเบิดแรงมาก หวังว่าจะไม่ระเบิดนะ โอ้หยุดแล้วดูเหมือนจะได้ ว้าวไม่อยากจะเชื่อ ป๊อปคอร์นเยอะมาก ฉันคืออัจฉริยะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วลาก่อนไมโครเวฟ ตอนนี้จะกินอย่างมีความสุข ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน ถ้าเอาไม้เสียบซังข้าวโพด แล้วก็เผานิดหน่อย โอ้เจ๋งมากลุยเลย โอ้ใช่สวยมากเลยน่ากินสุดๆแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์แล้วจะกลายเป็นของอร่อยๆเรียบร้อย เธอคิดจะทำอะไรนะอลิส มันดูแปลกๆเธอไม่ต้องเข้าใจอะไรหรอกมันต้องออกมาอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ฉันต้องการสเปรย์แช่แข็ง งดงามพร้อมแล้ว และสิ่งที่ฉันทำก็คือลูกบอลช็อกโกแลตแสนอร่อยนั่นเอง อร่อยมาก ตอนนี้ฉันเทมันทั้งหมดลงในถังแล้วก็มาอร่อยกัน เป็นไงนี่คือมอลทิเซอร์ที่ฉันคิดขึ้นมาเอง โอ้คิดได้ยังไงเนี่ยอยากลองป๊อปคอร์นของฉันไหมเอาไปสิลองกิน ขอบคุณนะบริตนี่ ขนมชิ้นใหม่ งั้นเธอก่อนนะได้เลย อ๋อมันคือกระบองเพชรเหรอไม่เจ๋งสักนิดหนามเยอะมากแต่ว่ามันไม่คมเลยอ๋อฉันเข้าใจแล้วมันทำมาจากช็อกโกแลต ทั้งหมดเลย นี่มันอร่อยมากๆแล้วก็นุ่มด้วย งั้นแปลว่าถ้าฉันได้ช็อกโกแลตเธอได้กระบองเพชรของจริงนะสิ อะไรอะไม่เอานะฉันไม่อยากกินนะเร็วเข้าเร็วเข้าก็ได้เป็นไงเป็นกัน เธอพูดถูกอะไม่ โอ๊ยเจ็บจังหนามจริงๆนิ้วน่าสงสารของฉัน โอ้ใช่แล้วดูเหมือนฉันนึกไอเดียดีๆได้ เราแค่ต้องสวมถุงมือก่อนแล้วหนามก็ไม่เป็นปัญหา ต่อไปฉันจะคั้นน้ำออกมาจากกระบองเพชร บีบใส่แก้ว แบบนี้แหละ ลาก่อนเปลือกที่แหลมคมฉันไม่ต้องการแกอีกต่อไป โอ้ ช่วยด้วยมือของฉันเต็มไปด้วยหนามมันเจ็บมากเลย โอ๊ย อ้ายบริตนี่อ้าย โทษทีนะลิสแต่ว่าฉันแค่อยากช่วยอะโอ้กระบองเพชรนี่ แต่ว่าได้เวลาของฉันตกแต่งช็อกโกแลตของฉันแล้ว น้ำเชื่อมช็อกโกแลต และก็มัชเมลโล่ต้องเหมาะมากแน่ๆ ดูสิออกมาไม่เลวเลย และสิ่งสำคัญคือมันอร่อยมากๆ แต่ตอนนี้ฉันได้ดื่มน้ำกับบองเพชร โอ้ยมือดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ช่างเถอะ มาชนแก้วกันเพื่อความโชคดีบริตนี่ มาเลย ฮูเร่กินให้อร่อยนะ ฉันชอบมัน ของฉันก็ไม่เลว เดี๋ยวก่อน ไม่ นี่มันฝันร้ายชัดๆ จะอ้วกอะ โอ้ น่าสงสารจังเลยอลิส